สวัสดีค่ะ เมเม่ค่ะ ทูตการท่องเที่ยวและ Miss Tourism World ลำปางค่ะ เม่เริ่มวิ่งโดยการที่อยากจะลดน้ำหนัก เรารู้สึกว่าต้นขาเราในช่วงนั้นน่ะใหญ่มาก แล้วพอแต่งตัวใช่ไหมคะ มันก็อึดอัดทำอะไรก็อึดอัดก็เลยว่า ขอเลือกที่จะออกกำลังกายอย่างหนึ่งที่มันแบบว่าเห็นผลจริง เราก็เลยเลือกของอ่าเลือกมาวิ่ง ซึ่งการวิ่งเนี่ยมันไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเยอะ แค่มีรองเท้าคู่เดียวอะไรเงี้ยก็สามารถออกมาวิ่งได้แล้ว พอวิ่งไปประมาณอ่าเกือบปี มันก็เห็นสัดส่วนที่ชัดเจนขึ้นขาก็เล็กลงจริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย หนูวิ่งได้ประมาณ สองสาม เดือน ก็เลยเริ่มที่จะมาลอง แข่งดู ลองแบบลงงานวิ่งดู แล้วทีเนี้ยพอเราไปสัมผัสใน วงการวิ่งเข้ามาจริงๆ เรารู้สึกว่าสังคมแล้วก็พี่ๆที่อยู่รอบตัวเราที่เขาวิ่งอยู่เนี่ยมันมันโอเค แล้วก็สนุกอะแล้วแบบพอวันหยุดหรืออะไรเงี้ยก็จะชวนกันไปวิ่งออกกำลังกายตลอดเวลาอะไรเงี้ยรู้สึกชอบชอบค่ะชอบ ถามว่างานไหนที่เรารู้สึกชอบมากที่สุดเลยก็คงจะเป็นงานบางแสน บางแสนยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา ซึ่งมันเป็นงานใหญ่ระดับโลกอะไรเงี้ยแล้วเราไปแบบ วิ่งติดถ้วย ในรุ่นอายุด้วยได้ที่สามด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกแบบภูมิใจแล้วก็แบบดีใจมากๆจริงๆค่ะ อันนี้งานนี้ชอบ แล้วก็ หนูอ่ะไม่ได้วิ่งแค่แบบรถอย่างเดียวไม่ได้วิ่งแค่ถนน เราวิ่ง trail ด้วย งานวิ่ง trail ก็เป็นอะไรที่แบบท้าทาย adventure แบบวิ่งอยู่บนดอยอะไรอย่างเงี้ยภูเขาก็รู้สึกชอบแบบนี้เหมือนกัน ก็ชอบทั้งทั้ง trail แล้วก็ทั้ง road ถามว่ามีคนติดตามอยู่ตอนนี้ประมาณ หมื่นกว่าหมื่นกว่าคนนะคะ ซึ่งถือว่าดังไหมยังยังไม่ดังดีกว่า แต่ว่าเราสามารถที่จะเป็นไอดอลให้กับน้องๆ หรือเพื่อนๆ พี่ๆ ที่กำลังจะเริ่มมาวิ่งอ่ะถือว่าได้อยู่ เพราะว่า เริ่มต้นจากแม่เลยอ่ะคือเราเริ่มจากศูนย์ เราไม่ได้มีโค้ชเราไม่ได้มีครู เราฝึกด้วยตัวเราเอง แล้วก็ติดถ้วยแล้วก็ได้มาด้วยตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นเวทีเกี่ยวกับการประกวดเฟ้นหาอินฟลูเอนเซอร์จริงๆ ถ้าพูดถึงนางงามเนี่ย แน่นอนว่ามันจะต้องมีสูงสวยอะไรอย่างเงี้ย แต่เวทีนี้เป็นเวทีที่ เป็นนางงามเหมือนกัน แต่ว่าเป็นนางงามในสายอินฟลูเอนเซอร์เขาจะเน้นในเรื่องของความสามารถ ไม่ได้เน้นหน้าตาอะไรเลย จริงๆ ไม่ได้มีแค่หนูคนเดียวที่ได้ มันจะมี เจ็ดสิบเจ็ด คน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ซึ่งหนูว่าเป็นตัวแทนของ Miss Tourism World ประจำจังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นบ้านเกิดตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หน้าที่ก็คือช่วยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ แล้วก็โปรโมทการท่องเที่ยว แล้วก็ด้านกีฬาหรืออื่นๆอย่างเงี้ยให้จังหวัดเราเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่โควิด โควิดมาช่วงแรก แล้วเรารู้สึกว่าประเทศไทยอ่ะเจอวิกฤตเยอะ ทางผู้บริหารเขาก็เลยอาจจะมีการตั้งมีการจัดเวทีประกวดอย่างเงี้ยขึ้นมาเพื่อให้แบบเด็กๆแต่ละคนเนี่ยเอาความสามารถของตัวเองมาช่วยเหลือประเทศชาติอย่างเงี้ยค่ะ พูดถึง e-sport เนี่ยจริงๆเม่เป็นคนที่ชอบเล่นเกมมาตั้งแต่เด็กละ ตอนอยู่มหาลัยเราจะเล่นผ่านร้านเน็ตใช่ไหมคะร้านอินเทอร์เน็ตผ่านคอมพิวเตอร์ พี ซี มากกว่า แต่พอเราเข้ามาอยู่ในช่วงของวัยทำงานเราไม่ค่อยมีเวลาก็ผันตัวมาเล่นทาง mobile มาทางโทรศัพท์ ซึ่งตอนนี้ก็จะเล่นเป็นในแนวของเกม MOBA ซะส่วนใหญ่ เช่นแบบ อาร์ โอ วี แอล โอ แอล ที่เพิ่งเปิดตัวมา แล้วก็แบบพับจง พับจี อะไรอย่างเงี้ย อีสปอร์ตเนี่ยเป็นกีฬาที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเจอหน้ากันหรือว่าไปสัมผัสตัวกันก็สามารถมีการจัดแข่งขันได้ และอีกอย่างเป็นกีฬาที่ สร้างรายได้ให้กับ ตัวเราหรือว่าตัวนักกีฬาเอง ถ้าแบบสมมติว่าคุณเก่งจริงๆ คุณมีความสามารถจริงๆอ่ะมันสามารถสร้างเงินให้กับตัวเราได้จริงๆ ตอนนี้แม่ถือว่าแบบเป็นแค่สตรีมเมอร์ค่ะ ก็แบบจะมีการ live stream บ้าง แล้วก็ถ้าอยากเป็นนักกีฬาจริงๆก็ก็สนใจอยู่สนใจ แต่ว่าเราอาจจะต้องมีการ ใช้เวลากับมันเยอะๆ เพราะส่วนตัวเมย์ก็ต้องซ้อมวิ่งอยู่แล้วอะไรเงี้ย อาจจะไม่มีเวลาไปถึงกับว่าเป็นนักกีฬาของ e-sport แต่เพียงแค่แบบอาจจะมีการ stream แล้วก็อาจแนะนำเกมอะไรเงี้ยซะมากกว่าค่ะ ค่ะสำหรับ ช่องทางการติดตามนะคะ Facebook เมเม่ชื่อเมเม่อีเมเนสนะคะ อยู่ตรงนี้ <laughs> ค่ะ แล้วก็มีเพจนะคะ Miss Tourism World ลำปางนะคะ ก็ฝากติดตามด้วย จริงๆ Miss Tourism World ก็จะมีเพจใหญ่ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีเพื่อนๆทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คนเลยก็ตามด้วย Miss Tourism World แล้วก็ตามด้วยจังหวัดแต่ละจังหวัดนั้นๆ มี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยเนาะ แล้วก็ของเอ่อ e-sport นะคะ จะเป็นเพจของเมเม่เองเลยก็คือเมเม่อีเมเนสค่ะ พิมพ์ติดกันได้เลยค่ะ ก็จะมาสามารถมาดูเมเม่ stream ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อเวลาที่จะแบบสนใจในเรื่องของการออกกำลังกายก็สามารถ inbox เข้ามาถามได้นะคะใน Facebook ส่วนตัวเนาะสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้เม่มีมีบทเพลงนะคะ มีเพลงเป็นของตัวเองเออก็อยากจะฝากแนะนำหน่อยนะคะ เป็นเพลงมาราธอนมาลาเธอ <laughs> ก็ได้เอ่อพี่จุ๊บวงแบ็คเฮดและพี่ปั้นพีทูวาชิมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้นะคะ เราก็หนีไม่พ้นการวิ่งอยู่ดีแม้กระทั่งเพลงก็ยังเป็นมาราธอนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากมากๆค่ะ ออกวิ่งมาราธอนเพื่อจะมาลาเธอ อยากที่จะลืมเธอคนที่ไร้หัวใจ ออกวิ่งไปให้ไกลตามแต่ใจพัดพาไป แม้ปวดร้าวก็คงต้องไป ให้ไกลจากเธอ